เพื่อกรอง ควันดำนะครับที่ออกจากเครื่อง อ่าให้ออกแต่อากาศบริสุทธิ์นะฮะ
ครับเป็น
แต่ผลเสียก็คือทุกอย่างมีผลดีผลเสียนะครับผลดีก็คืออากาศบริสุทธิ์แต่ผลเสียก็คือท่อมันอั้นและผุนะฮะ อย่างว่า
ถ้ารถยนต์ก็ต้องไปตัด
อ่า
ให้มันโล่ง
อันนั้นแน่นยัง
นั่นแหละครับสตาร์ท sample ก่อน
อ้าวใส่สายรัดเลยช่างใหญ่
สงัดตามมือไงแน่ครับแปลแต่แจ้งตัวเฮ้ยอย่าแบบสงัดอยู่
เออสงัดชงแค่ไหนชงแค่นู้น
โน่ย
บ่มจอเร็วติ้งตึงติ้งตึงเฮ้ย
แต่แต่เด้งล่างฮะ
อืม รุ่นนี้มีสายรัดนะฮะ
มันจะมีวันหนึ่งมันจะมี
อืมอ่ะฟังเสียงหน่อย
รอบหนึ่งหรือสองรอบ รอบหนึ่งเลย
รั่วไหม
ยังดังอยู่วะ
<laughs> ไม่ดังเอาใส่ ใส่อันนี้ไปพักเท้า ตาเราเปิดกุญแจสิไฟท้ายค้างหรือเปล่า โอ้ไม่ค้างครับถ้าค้างไม่ได้นะครับแบตเตอรี่เสียหมด เอาแบบนี้แหละ ประหยัดกว่ากันเยอะ พี่ทศแกไปถามในศูนย์แล้วนะครับ สองพันแปด ท่อแท้ติดรถตัวนี้เลย น่าจะใช่หรือเปล่า ตอนนี้นะครับกำลังใส่ขาตั้งนะครับ เอเบรกนี่น่าจะได้น่าจะได้ดัดนิดหนึ่งเนาะ
ตัดนิดหนึ่ง
เพราะว่าตัวตัวเดิมนะครับมันอ่า ไม่ได้งอหลบท่อนะครับเนื่องจากว่าท่อวนไปข้างหลัง ทางนู้นนะครับพักเท้ามันก็เลยตรง อันนี้พอแต่เราใส่พักเท้าสองพันสิบสี่เข้าไปนะครับเบรกมันก็ต่ำลง เดี๋ยวต้องมีการดัดนะ ให้พักเท้าเดิมช่างใหญ่ เออนี่นะครับมันตรงเลยนะฮะ นี่
มันไม่หลบท่อ
มันไม่หลบท่อนะครับนี่ มันไม่หลบท่อแต่ตัวนี้มันงอหลบ เพราะฉะนั้นเราต้องดัดนิดนิดหนึ่ง อ่าที่จริงเปลี่ยนก็ได้นะครับ เปลี่ยนเป็นของสิบสี่นะครับมันก็จะงอ ไม่เป็นไรครับช่วยกันประหยัด
ไอ้ ที่ถ้าเราจะมีเงินสเดโอนไปให้คุณคืนหน่อยเด็กอ่ะอ๋อไม่ต้องหรอกครับ ผมไม่มีบัญชีหรอก
อ่าอันนี้เพิ่มเติมนะครับยางพักเท้าหน้าอ่าตัวนี้นะครับเราใส่ของแท้ให้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าใส่ของธรรมดาของทั่วไปมันก็จะกลายเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ อ่ะแท้เลยเหนียว ช่างใหญ่ ไม่ใส่ไม่ได้นะครับอันตรายนะครับ
ล้มมาอันตรายแข้งขา
โอ้ล้มมาเนี่ยทะลุเลยนะฮะเหมือนเด็กสุรินทร์ ล้มยังไงจนทะลุขอโทษนะครับทะลุตรงนี้เลย
ไม่ทันเลย ดอกเทิมลองเตือน แต่เองก่อนต้องคุยตู้แต่ใจใจ ตีไทยไอ้ไทยไมโครตะกุกใจ แอป เนี่ยหนึ่งมือเลย
อ่าพอดีนะฮะ อ่า ลงตัว อ่าเรียบร้อยยังช่าง
แต่พวกนี้เนี่ย
อ่าเช็คสภาพให้ดีๆนะครับเติมลมหน้าหลัง อ่าน้ำมันเครื่องถ่ายเรียบร้อยเนาะ
ใช่
อ่ามีน้ำมันเครื่องเพิ่มเติมนะครับ มันเครื่องใส่แล้วตั้งโซ่ให้หรือยัง
เรียบร้อยแล้ว
อ่าตั้งโซ่เติมลมหน้าหลังเดี๋ยวผมลองเช็คเบรกดูก่อนนะฮะ โอ้พอดีเลยอ่ะโอเค อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นอะไหล่เก่านะฮะ ไม่ว่าจะเป็นท่อ
ได้ต่อ
แล้วก็อ่า เหล็กพักเท้านะครับเอ๊ะตาล
ครับผม
ไอ้นี่ไม่ทราบว่ามันเท่าหรือเปล่าฮะน็อตมันอะ ถ้าถ้าเท่าถอดไปใส่ให้แกไปไร
มันไม่ไม่เหมือนกัน
ตาลลองเอาไปเทียบดูสิ มันเท่าไหมบังไอ้บังท่อเนี่ยกันร้อนเนี่ย
มันไม่เหมือนกัน
ฮะ
ไม่เหมือนกัน
อ่ะลองดูสิ
ความยาวไม่เท่า
พึบ พึบ
ความยาวไม่เท่า
นี่ไม่เท่านี่
อันนี้มันอยู่ตรงนี้เลย
เดี๋ยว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  เท่านะ อ่าตอนนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าลองดูซิช่างใหญ่ อ่าเปลี่ยนท่อนะครับเราก็ลองนะฮะ ฟังเสียงดู อ่า ใส่กันดาดให้ด้วย เออ เอออ้าว อ่ะถอดมา อ่าเจ้าของรถนะครับแกบอกให้ อัดยาแก้วเพิ่มนะฮะ ปกติตัวนี้มันเป็นผ่าหมกมันก็ไม่ได้ดังเท่าไหร่นะครับ แต่แกอยากให้เสียงแบบ กริบเลยนะฮะเราจัดให้ได้อ่ะแกะมาอัดยาแก้วเพิ่ม ให้เสียงมันเงียบกว่าเก่านะครับ จุ่มน้ำก่อนไหมคันนะ เออ โอ้ช่างตานะครับสุดยอดนะฮะบอกว่าไม่คันนะครับ สำหรับตัวผมนะครับให้จุ่มน้ำก่อน ช่างใหญ่บอกว่าไม่มีปัญหา แค่ใยแก้วผมไม่กระทบกระทั่งอยู่แล้ว กี่ห่อสองนี่ เออลองสองห่อดูดิ อัดเข้าไปเลย อืม บิดเลย <laughs>